ประทับใจคุณครู คุณครูแบบไม่ใช่สอนอย่างเดียวแต่คุณครูเป็นคนที่รักและก็เป็นห่วงหนู เหมือนแม่ที่สองของหนูค่ะ
ทุกวันที่หนูอยากมาเรียนก็คือคุณครูรสนามาแล้วก็ รอยยิ้มแจ่มใสทุกวันค่ะ อารมณ์ดีคุยกับหนู เหมือนกับว่าคุยกันเองค่ะ ก็หนูก็ดีใจค่ะ ที่ได้เห็นคุณครูรสนาแล้วค่ะ
ตามหลักของศาสนาอิสลาม หรืออัสมะ สมุดค่ะลูกมันค่ะ
ครูรอสนาหรือพรณพัฒน์เจ๊ปอแห่งโรงเรียนบ้านตะโละอำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี ที่นี่เป็นบ้านที่เกิดและเติบโตมา
เอาไปปักในเจ
เธอฝันจะเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก
แรงบันดาลใจนะคะก็คือที่อยากจะมาเป็นคุณครูด้วยศาสนาที่ได้ปลูกฝังแล้วก็ได้ให้คำสอนว่าคือคนเราต้องให้ความรู้แก่คนที่ไม่รู้ คือคนที่ให้ความรู้ก็เสมือนเป็นครู ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเป็นข้าราชการครู ถึงแม้จะไม่ได้มาเป็นครูสอนหน้ากระดานดำเพียงแค่ว่าเราสอนหนึ่งคำก็ถือว่าคนคนนั้นก็เป็นครูแล้ว
รางวัลครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาอิสลามศึกษาของโรงเรียนบ้านตะโละที่ครูรอสนาได้รับ อาจไม่สำคัญเท่ากับความภูมิใจที่ได้เห็นลูกศิษย์เติบโต เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม
การเป็นเป็นต้นแบบที่ดีในสังคม ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นครูหรืออะไรก็แล้วแต่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำความดี ได้เปลี่ยนบทบาทชีวิตของตัวเอง ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองในทางที่ดี อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดแล้วค่ะในสังคม
หนูดีใจมากที่คุณครูได้มาสอนหนู และคุณครูบอกกับหนูว่าหนูจะต้องเป็นเด็กดีของคุณของพ่อแม่ทุกคนค่ะ และก็หนูบอกว่าหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูเหมือนคุณครูรสนาเจปอค่ะ
สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน.